อยากให้เขาพูดเลยถามเลย
พูดออกมาเลยค่ะ
พูดไปเลย
อยากจะพูดอะไร
พูดไป
มีความในใจอะไรก็เปิดเผยได้
ขอโทษเลยขอโทษเลย
ผมก็ขอโทษน้าสุยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกพี่ลูกน้องผมที่อดิศรผมก็ขอโทษเขาจริงๆครับ คือตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดว่า ผมแค่คิดว่ามาทำเล่นๆล้อเล่นกันแต่สุดท้ายเนี่ยมีคนที่สามที่เขา เขาทำรุนแรงเกินครับ คือส่วนมากจะเป็นแผนเขาหมดเลยครับ
คนที่สามนี่คือใครอ่ะ
คือตรงนี้ผมก็ขอขอฝากขอโทษพี่สวยด้วยกับคุณอาสอนด้วยครับ ว่าอดิศรด้วยครับเพราะว่าฝากขอโทษจากทางสื่อมวลชนด้วยว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เรื่องบานปลายขนาดนั้นครับผม
เราเรียกเงินคืนเดียวห้าแสนแล้วเขา
ตอนแรกไม่เคยคิดจะแลกขนาดนี้เรียกขนาดนี้ครับแค่กับหลานสองคนแค่มาเล่นๆกับหลานคนหนึ่งครับผม
แล้วแม่แม่ของคนที่เราจับไปนะเขาทำอาชีพอะไร
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วเราแต่แยกกันแต่ว่าห่างจากย้ายหมู่บ้านอยู่ด้วยกันแต่ว่ายังนับถือเป็นญาติกันครับ
อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
อยู่ฝั่งนู้นครับผม
ได้เงินมาเอาไปใช้ทำอะไร
ได้เงินมาหลังจากได้เงินเนี่ยประมาณขึ้นโรงแรมปุ๊บเนี่ยผมเอ่อที่รับปากไว้ว่าจะแบ่งให้ผมหนึ่งแสนบาทหลังจากนั้นผมแบ่งไว้หนึ่งแสนบาทผมก็เหนื่อยผมนอนหลับก่อนหลังจากนั้นคนที่เป็นบุคคลที่สามที่ชื่อคุณที่ชื่อเดิมนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะกลับแล้วนะครับเขาก็ทั้งทั้งวันเนี่ยเขาเขาเขาจะพยายามกลับให้ได้หลานคนนี้ก็เดินไปส่งใต้โรงแรมแต่ว่าไม่รู้ว่าเอาเงินไปสักเท่าไหร่สำหรับผมกับหลานเนี่ยได้ประมาณเกือบสองแสนครับผม
แล้วคนที่ประสาน ทีมงานของเดิมเนี่ยคือใคร
เริ่มต้นเนี่ยแกเป็นคนโทรเข้ามาหาผมก่อนครับว่าผมทำงานอะไรจริงๆแล้วคือผมทำงานเกี่ยวกับที่อุดรทำเป็นประกอบขี่อยู่แล้วเกี่ยวกับคุยกล่องอยู่แล้วครับผม ครับผม
อ๋อการพนันชนิดหนึ่งใช่ไหม
อะไรนะครับ
การพนันชนิดหนึ่งใช่ไหม
เป็นเป็นเอ่อเป็นการพนันชนิดหนึ่งครับผม
คัดช่องที คัดช่องที
เอา
อะไรนั่นแถลงเลย เรื่อง
ก็เคสนี้นะครับเป็นคดีที่ น่าสนใจเพราะว่าในเชียงใหม่เราในภาคเหนือเราจะไม่ค่อยมีคดีอย่างนี้แล้วก็พูดไปว่าเดี๋ยวนี้ข้อหาเรียกค่าไถ่เนี่ย มันนานมากแล้วไม่ค่อยมีนะครับ ก็ เคสนี้ก็เป็นการกระทำที่เข้าองค์ประกอบของกฎหมาย ผมก็ได้มอบหมายทาง ท่านรองธนิตศักดิ์รองประชานะครับการสืบสวนแล้วก็ทางเชียงใหม่ทางผู้กำกับ ธวัชชัยนะครับก็ไป กับชาตรีก็ไปดำเนินการในเรื่องนี้ แล้วก็เรามีการ สอบถามควบคุมกำกับดูแลความคืบหน้าทุกระยะนะครับทุกระยะ
ครับก็ คดีนี้ก็ใช้เวลาแค่ห้าวันนะ จับผู้ต้องหาได้เลยโดยเฉพาะผู้ต้องหาก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจปปส ไป ผู้เสียหายซึ่ง จริงๆก็เป็นเป็นเพื่อนกันโดยมี อีกคนหนึ่งผู้ต้องหาอีกคนที่หลบหนีเนี่ยเป็นคนลงมือคนนั้นไม่รู้จักกับผู้เสียหาย เสร็จแล้วก็อย่างที่ผู้จัดการว่าก็เข้าองค์ประกอบเรียกค่าไถ่อาจจะเข้าปล้นทรัพย์ด้วยแล้วก็อาจจะหน่วงเหนี่ยวกักขัง นะกักขังหน่วงเหนี่ยวครับอันนี้ก็ถือว่าทำงานได้รวดเร็วนะครับจากชุดสืบสวนแล้วก็ตำรวจท้องที่คือผู้กำกับและทีมงานที่ช้างเผือกก็ได้รถรถของกลางด้วยนะครับข้างหลังนะรถของกลางเป็นรถที่แจ้งหายไว้ด้วยครับก็งานนี้ก็ได้ <coughs> อะไรต่างๆเยอะนะครับครับก็ ต้อง ถือว่ารวดเร็วแล้วก็ที่ผู้บัญชาการบอกว่า เป็นคดีที่สื่อมวลชนให้ความสนใจมากนะครับผู้ต้องหาอ้างเป็นตำรวจแล้วก็คดีเรียกค่าไถ่นี่ก็ไม่ เคยเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ รายละเอียดก็
นั่น ผู้เสียหายที่ว่าสื่อมวลชนลงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ในในในการอุ้ม ผู้เสียหายครับ
ผู้เสียหายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีร่วมมือด้วย
ไม่ได้ร่วมมือ
ตอนแรกมันเป็นข้อสงสัยว่าผู้เสียหายกับผู้ต้องหามันเป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันอะไรเป็นพรรคพวกกันนะ นะเราก็สงสัยว่ามึงรู้กันหรือเปล่า มันเป็นข้อสงสัยแต่ว่าหลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยนะครับก็ชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง
สรุปแล้วไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจเลยนะ
ไม่ได้เกี่ยว ตำรวจจะแจ้งดำเนินคดีอะไร
เออแก้ข่าวไว้ด้วยนะ เดวิด
แจ้งแจ้งหมิ่นประมาทเดวิดอ่ะ
แจ้งแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็ตำรวจภาค
เราลองเล่าให้ฟังหน่อยนะวันนั้นทำอะไรกันยังไงบ้าง
อ้างเป็นตำรวจที่ไหน
คนที่อ้างเป็นตำรวจไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นผมนะครับคือบุคคลที่ชื่อคนที่ชื่อไอ้เดิมนะครับผมครับ
ที่หลบที่หลบหนีไป
อุปกรณ์ทั้งหมดก็เป็นของเขาครับ
ที่หลบหนีไปใช่ไหม
ครับผม
ยังจับไม่ได้
ครับ หลังจากหลังจากงานเสร็จสิ้นแกก็หนีไปเลยครับผม
วันนั้นทำอะไรยังไง
เริ่มต้นแกทำยังไงผมไม่รู้หน้าที่ผมแค่เป็นคนขับรถตอนลงมาคือเป็นคนกดตังค์ครับผม ครับ
พื้นที่ด้วยเหรอ
คุณจี้ยังไงผมมองไม่เห็นครับต้องถามคุณสอนถ้าเห็นจริงหรือเปล่าครับ
พอนะพอยัง
รู้ได้ยังไงว่าแม่เขา โอนเงินมาให้เยอะ
ตอนนี้ตอนนี้ต้องถามหลานชายผมครับ
สอนไอ้ เฉพาะคดีนี้
แม่เขาค้าขายอะไร
เออ
อ๋อที่ที่ทราบนะคือว่าผมรู้ว่าลูกพี่ลูกน้องผมเนี่ยคือเขาเอ่อ คล้ายๆว่า เป็นคนขี้กลัวแค่นั้นนะ เป็นคนขี้กลัวครับ ครับแล้วแม่เขาก็รักเขามาก
ผู้เสียหายใช่ไหม
ครับ
อดิศรเนี่ยอดิศรใช่ไหม
ครับ
เป็นเพื่อนกันหรือว่า
เป็นลูกพี่ลูกน้องครับ
ผมผมทำสองอย่างต่อเลย